สบายกรุ๊ปกระจายโอกาสส่งต่อความสบายธุรกิจแฟรนไชส์สบายเทค ดอท คอม
อืมประมาณสิบห้าถ้วยไหมครับ
ประมาณสิบหกถ้วยค่ะ ประมาณยี่สิบถ้วยค่ะ สักห้าสิบแล้วกัน
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผ่านไป ยี่สิบ นาทีแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีเตรียมไว้อะไรไว้ให้ครับ
อ่า โจทย์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์นั่นเองไม่
เซอร์ไพรส์
ไม่ได้แข่งกันง่ายๆกินกันชิวๆสบายๆนะ
ไม่มีแน่นอนสำหรับ The Eater ครับเราจะมีโจทย์เซอร์ไพรส์ทุกสัปดาห์
ฮะ ใช่แล้วล่ะเอาโอเคเพราะฉะนั้นครับพี่ๆฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้ได้เวลาของโจทย์เซอร์ไพรส์กันแล้ว
อ่า เพราะฉะนั้นครับผมทุกคนวางมือครับผมแล้วมาหยิบโจทย์เซอร์ไพรส์ของตัวเองไปไว้ข้างหน้านะครับแล้วอย่าเพิ่งเปิดครับเอานะเอานะ
นาน่าชิลมาก
มากอดอ่ะกดกดไปกด
มา มาครับลูกปัดครับโอเคโอเค
อ่า สุดยอดเอาไปวางไว้ก่อนอย่าเพิ่งเปิดนะ
เออ
ได้โจทย์เซอร์ไพรส์กันเรียบร้อยสำหรับสามสาวฝ่ายขายของเรามาเริ่มที่คนแรกครับคุณอีฟได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นชาเย็นแต่ไม่เย็นชาโดยกติกาก็คือคุณอีฟเนี่ยจะต้องทำให้ถุงชาที่ห้อยติดอยู่ที่ปลายหมวกเนี่ยขึ้นมาอยู่บนใบหมวกให้ได้ครับโดยห้ามใช้มือช่วยเด็ดขาดและความยากก็คือถ้าไม่ใช้มือก็คงต้องใช้แรงเหวี่ยงจากหัวเท่านั้นและก็ต้องทำให้ได้ทั้งหมดสองครั้งครับยังไงรีบๆก็แล้วกันถ้าเกินสามนาทีเดี๋ยวเราจะยึดถ้วยไปหนึ่งถ้วยนะครับ
โอเคน้องอีฟรู้กติกานะนะครับอยากให้เสียแต้มโดนยึดถ้วยไอติมนะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคมาถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยสามนาทีฮะ เฮ้ยไอ้นิดเดียวนิดเดียวเงยหน้าขึ้นมาเฮ้ยเกือบเกือบตรงตรงขึ้นมาแล้วตัวตรงตรง
เฮ้ยเฮ้ยไปได้ได้เฮ้ยเหมือนเงี้ยเหมือน เฮ้ย
มันแรงไหมขึ้นมาแล้วตัวตรงตรงนี้ เฮ้ยหนึ่งเฮ้ย
เฮ้ย โคตรเก่งอันนี้ได้นะเหลืออีกครั้งหนึ่งครับ
อีกครั้งหนึ่ง
เลยค่ะเนี่ย
อันนั้นอีกกี่นาทีแล้วตอนนี้
อ่ะไป
เหลืออีกสองนาทีเหลือสองนาที
เหลือสองนาที
ดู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 
เฮ้ยเฮ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้แบบเมื่อกี้พอ
นิดเดียวนิดเดียว อีกนาทีเดียวเหลืออีกนาทีเดียวโอ้โหแล้วพองกเงี้ยเนี่ย
เอ้ย โคตรเก่งอ่ะ
โอ้ยเก่งอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวให้อีฟไปทำภารกิจหลักต่อครับโอ้
เย
เก่งมากเลยครับ
ยอด
้ขอบคุณค่ะ
คนที่สองคุณนาน่าได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งเห็นคุณนาน่าเนี่ยหน้านิ่งๆแบบนี้ก็ต้องยกเกมนี้ให้เธอเลยครับโดยกติกาก็คือเกมนี้คุณนาน่าจะต้องตั้งกระป๋องเป็นแนวตรงแต่ที่ยากก็คือจะต้องตั้งโดยห้ามล้มเด็ดขาดเพราะกระป๋องที่จะต้องตั้งเนี่ยจะต้องตั้งบนจานที่ลอยอยู่บนน้ำนั่นเองครับและถ้าใครคิดว่าตั้งได้แล้วก็ต้องปล่อยมือให้ครบห้าวินาทีแค่นี้ก็ถือเป็นอันผ่าน
รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งนะน่ารู้กติกาแล้วนะครับโอเคลุย
สู้
เธอเรื่องมือเธอเนี่ยต้องบอกว่าเธอมือนิ่งมากๆพี่พีทคุณผู้ชม
ดูเฮ้ย
นี่เธอตั้งไปเต้นไปยังได้เลยนะเอาจริงๆอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
ไล่เอาสองมือประคองให้มันตรงก็ได้
หน้าภายในสามทีนะมันจะจะเป็นหอเอ็นมือปีซ่าหรือเปล่านั้น
อันอันนั้นจะล่วงนะ
อ่าลองลองดูเอากลับมาไง
อันนั้นจะล่วงนะ
ค้างไว้ภายในห้าวินาทีอ่า
ยากยากนะ
ยากอยู่นะ อืม
แต่มันจะเป็นภาพหนึ่ง
เฮ้ย เกือบได้แล้วเฮ้ยดูดิดูดิดูเราเตรียมตัวพร้อมนิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไรยังมีเวลา
ได้อยู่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 ก็บอกคุณผู้ชมทุกคนนะครับว่ามันไม่ได้ง่ายนะสองนะ
ไม่ง่ายเลยพี่พีท ไม่ได้ตั้งบนพื้นง่ายๆนะอันนี้คือตั้งบนจานกระดาษที่ข้างล่าง
อยู่ในน้ำใช่เฮ้ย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 ลุ้นลุ้นอันนี้ตั้งตรงสุดแล้ว
เอามานับ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
โอ้โห
อันนี้นะ อีกสามวันแข่งกินไอติมเสร็จยังไม่ล้มเลย
แหมรุ่นใหญ่ใจตรงนี้จริงๆฮะพี่พีท
มันมันยากนะแต่เขาก็ทำได้นะฮะไปฮะ
ไป
ภารกิจหลักต่อ
ลุยกันเลย
ครับผม
และคนสุดท้ายของเราคุณลูกปัดได้รับโจทย์เซอร์ไพรส์มาเป็นเกม ยืดแข้งยืดขา นั่งกินมานานก็ถึงเวลาที่จะต้องลุกขึ้นมายืดแข้งยืดขากันซะหน่อยครับ เกมนี้เราจะให้คุณลูกปัดเนี่ยใส่กางเกงโดยห้ามใช้มือเด็ดขาด และที่ยากก็คือคุณลูกปัดจะต้องยืดแข้งยืดขาให้กางเกงค่อยๆไหลขึ้นมาที่เอว เอาละสิครับงานนี้ไม่หมูแล้วนะครับ
เอาไปลองดู
ไม่ยากไม่ยากมันจะโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้าย
พี่เซฟหลังไหม
ยกซ้าย
โหยากอยู่นะ
ยากอยู่ค่อยๆค่อยๆยังไงนี่ดูเอวดูเอวคุณพีชนี่แหลกเหมือนกันเออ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 
นั่งได้นั่งได้พื้นพื้น
นั่งได้เหรอ
ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วนั่นแหละ
เอาให้ขึ้นเลยเออ
แรงแรงยืดยืดยืดไป
ยืด
ยืดไปเออ
ไปสุดเกือบแล้ว
ยืดอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวมาแล้วตะคริวมาแล้วมาแล้วตะคริวมา
เอาอีก อีกข้างนึงอีกข้างนึงเออเท้าพื้นไว้พื้นพื้นได้
ยืดเลย
มาแล้วมาแล้ว
เอาเอาพ้นขานั่นแหละ
เรายกขาขึ้นสองข้าง
เอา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 พ้นทั้งสองอันก่อนแล้วค่อยๆยกพอพอพ้นสองข้างให้มันออกมาก่อน
เออมา
นิดเดียวนิดเดียวอย่างนี้
ขาขึ้นอย่างนี้
อย่างนี้ก่อน
เออเอาขาช่วยได้ไหม
เอาเอาขาเนี่ยหนีบหนีบ เออแล้วตอนนี้เออนั่นแหละแล้วก็ยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวาย
ยกขวาย
ากอยู่นะ
เออ
มาเหนื่อยปะ
โอ้เชียร์มันไปเลยเออเดี๋ยวถูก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 ไอ้ยืดที
เออ
ให้มันเลยให้มันเลยเข่ามาก่อนเอ้ยอีกนิดเดียวเอ้ย อีกนิดเดียวโอ้โห ไป ไปอีกนิดเดียวเออเออ
เออนั่นแหละเออ เออนั่นแหละ
โอเค โอเค เฮ้ย
โอ้
ย
โอ้ยแป๊บนึง
เหนื่อย
เหนื่อยไหม
ใครใครคิดเกมวะ เดี๋ยวให้ลูกปัดทำภารกิจหลักต่อเลยครับ
ไหวเลยครับ
มันยากตรงที่มันแบบมันจะติดตรงเข่า แต่มันก็ต้องแบบพยายามให้มันเลยเข่าขึ้นมาได้พอเลยเข่าขึ้นมามันก็สบายแล้วค่ะก็ใส่ได้
ก็รู้สึกว่าตอนแรกยากนะ แต่พอลองทำจริงก็ไม่ยากค่ะ เพราะว่าทำได้
มันยากตรงที่แบบมันมีน้ำอยู่ข้างล่าง เราเราก็ต้อง ทำให้มันขึ้นไปให้มันได้อะมันเบี้ยว
ตอนนี้ให้ ประมาณยี่สิบพอเจอรสมะนาวมันตัดเลี่ยนได้เยอะเลยอะมันเลยแบบ ได้เรื่อย
ไม่ยอมค่ะ สู้ได้อีกประมาณสิบลูก
สบายสบายค่ะ คิดว่าชนะค่ะล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ รีบๆตามมานะ ถ้าไม่ไหวก็พอ
เข้าสู่ สิบ นาทีสุดท้ายครับพี่พีทครับสองอยากจะบอกว่าตอนนี้มีคนคะแนนเท่ากันนะพี่
จริงเหรอ
จริง
สองไปนับตอนไหน
อ้าวผมก็ต้อง recheck การแข่งขันตลอดเวลาอยู่แล้วจริง
มีอยู่ใช่ป่ะ
มี
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปไปให้กำลังใจเร่ง speed
เอออัปเดตกันหน่อย
สองจะเข้าใครให้สองก่อน
เข้าหน้าหน้าก่อนเลยดีกว่า
เข้าหน้าหน้าเข้าหน้าเลยป่ะ
เราโหดจังเลยอ่ะมาสาวสวยสุดเรียบร้อยของเรานะคนแรก
นานนะ
เป็นไงบ้างอาการตอนนี้สิบนาทีสุดท้ายแล้วครับนาน่าครับ
คือมันไม่อิ่มแต่ว่าหนูรู้สึกหนาวอะ
โอ้โหรู้สึกหนาว
แป๊บนึงคือมันไม่อิ่ม
เอ้ยอย่ามือเย็นไหม
โทษนะนะนะ
เออพี่ลองขอขอข้างนี้หน่อยเฮ้ยไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่เออดูดิจับกล้ามหน่อยกล้ามหน่อย
อุ่นปะอุ่นปะ
ได้อยู่
มือเย็น
เป็นไงโอเคเนอะโอเคเนอะ
ไม่โอเคเดี๋ยวอีกสองคนบอกอ๋อหนูไม่หนาวแล้วค่ะหนูโอเคหนูสู้ไหว
แต่สิบนาทีสุดท้ายตอนนี้นะถ้ามีเท่าไหร่เราใส่ไปเลยครับจะแพ้จะชนะกันอยู่ที่ตรงนี้เลยค่ะ สู้ๆแต่ขอถามอีกคำถามหนึ่งสงสัยที่ตั้งแต่เรากินมาจะครบชั่วโมงแล้วเราชอบรสอะไรที่สุด
ชอบรสอันเนี้ยค่ะหนูว่า
ซีซอสเฮ้ยอันนี้อร่อยนะ
นี่คือ signature ของร้านด้วย
มันจะมีความเค็มผสมแบบหวานความกรุบอร่อยมากตัวนี้แต่สู้ๆนะสิบนาทีสุดท้ายนะคะไปเอาใจช่วยค่ะ
โอเค
มาต่อจะอัปเดตใครอีก
มาด้านนี้ของผมเลย
ไปก่อน
แน่น้องสาวผมนะฮะลูกปัดอุ้ยรสชาติเดียวกันเลยซีซอส signature ของที่นี่
ใช่
อันถามลูกปัดคำถามเดียวกัน
จัดไป
ลูกปัดลูกปัดว่าตั้งแต่ทานมาจะชั่วโมงแล้วลูกปัดชอบรสชาติอะไรที่สุดครับ
อันนี้ค่ะซีซอส
อ๋อซีซอสไอ้ชอบที่เจ้าของร้าน
โอเค อร่อยมากเลยทีเดียว
ชอบตรงไหนคะ
รสชาติมันแปลกแล้วมันแบบตอนกินเข้าไปแล้วมันห่างรสมันจะเป็นเค็ม
ๆแล้วความกรึบๆจะหวานๆ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
สุดยอดนะ
แต่ว่าช่วงสุดท้ายแล้วสิบนาทีสุดท้ายยังไหวไหมครับได้สักกี่ถ้วย
ร้อย
โอ้โหยังเป็นร้อยอยู่
ร้อยอยู่ค่ะ
เป็นไง
ไม่ธรรมดาเดี๋ยวเอาใจช่วยเธอดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เต็มที่นะเดี๋ยวสิบนาทีเต็มที่นะคะ
ครับอันลุยกันเลยมามาน้องอีฟของเราครับสิบนาทีสุดท้ายนี้แล้วน้องอีฟเป็นไงบ้างตอนนี้อาการไหวไหมครับ
ไหวอยู่ค่ะ ดูจากสภาพ
ไหวปากสั่นเลยตอนนี้เราไปเล่นสกีที่ไหนมาคะเย็น
ไหวอยู่เย็น
มือเย็นไหม
เย็น
นี่
เติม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 วนมา
อ่า
ขึ้นอีกหน่อยนะ
เป็นไงเป็นไง
อุ่นเดี๋ยวคะ
อ่ะอีกนิด
เอา โอ้ย
เอ้ยลาเล่นลาเล่นลา
นี่
ไม่ใช่ไม่คือน้องเขามือมันจะทำให้กินได้ได้ได้น้อย
ช่วยได้ช่วยได้
อ
อืมื
นี่
ม
โอเค
เหนื่อยวะ
เหนื่อยกับงานเหรอ
เหนื่อยเหนื่อยกับตัวเองเนี่ยเหนื่อยแล้ว
ครับผมครับผม
เอานะเอานะแต่สิบนาทีสุดท้ายเนี่ย
เออ ครับ
เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก
ค่ะ
ถ้าเรารู้ว่าเราจะเสมอเขาหรือเรานำเขาเราต้องใส่เต็มตรงนี้เต็มที่นะ
ค่ะ
โอ้
เต็มที่นะ ถามคำถามเดียวกันทั้งสามคนเลยตั้งแต่ทานมาชอบรสอะไรที่สุด
ชอบรสสตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะ
ชอบสตรอเบอรี่ชีสเค
นี่สายห้วาน
กทำไมถึงชอบรสนี้
เปรี้ยวๆหวานๆ
อืมเป็นสายเปรี้ยวหวานนะ
อืม
สายเปรี้ยวหวานหวานหวานนำนะมีความเป็นชีสเค้กนะ
อ่า นิดหนึ่งอ่ะเอาใจช่วยครับผมขอ
เออเฮ้ยนี่หมดถ้วยอีกแล้วพี่พีทดูดิ
ขอขอเติมผมสงสัยจะได้สามสี่ร้อยที่เขาบอก
เป็นไง เออโอ้โหไม่ได้ราคาคุยจริงๆนะเอาละฮะโค้งสุดท้ายสิบนาทีสุดท้ายใครเชียร์ใครอยู่เนี่ยต้องบอกว่าเก่งกันทุกคนเลยนะพี่พีทนะพี่พีทพอมองออกไหมว่าใครจะเป็นแชมป์ในสัปดาห์นี้
เออ มาสองมา อืม ยากมากเพราะว่ามีความสูสีกันมากนะเพราะว่า speed แต่ละคนเนี่ยเขาแบบเร่งพอๆกันนะโอเคเลย
ยากนะ ครับ อืม โอเคนะครับเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวไปรอลุ้นกันว่าใครจะเป็นแชมป์ในสัปดาห์นี้ครับ
มาถึงช่วงสุดท้ายของเกมการแข่งขันในการแข่งกินไอศกรีมโฮมเมดกันแล้วครับคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าสามสาวของเราเนี่ยกินกันเก่งมากจริงๆถ้าเรื่องกินเนี่ยผมคงเดาไม่ได้เลยว่าว่าใครจะเหนือกว่าใครแต่ถ้าเรื่องความสวยน่ารักเนี่ยกินกันไม่ลงจริงๆครับคุณผู้ชมและถึงแม้ว่าพวกเธอจะดูอิ่มๆตึงๆท้องกันบ้างแล้วเนี่ยแต่ก็ยังไม่มีใครยอมใครครับและในช่วงท้ายนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าใครจะคว้าแชมป์ในการแข่งกินไอศกรีมโฮมเมดนี้ไปได้